สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ปกติเนี่ยผมทำเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็อาหารนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเดิมทีผมทำเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็มะเขือยาวอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลแล้วมะเขือยาวอ่ะมันก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ผมก็เลยคัดมา 7 ข้อแล้วครับผม เผื่อแบบถ้าฟังแล้วเนี่ยอยากจะหามะเขือยาวอ่ะมากินเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดิมแล้วครับผม ก็มาดูประโยชน์ของมะเขือยาว 7 อย่างกันเลยนะครับผม 1. มะเขือยาวเนี่ยมันเต็มไปด้วยไฟเบอร์อยู่เยอะมากๆเลยนะครับผม ถ้าพูดง่ายๆนะครับไฟเบอร์อ่ะมันจะช่วยทำให้เราย่อยง่ายขับถ่ายง่ายขึ้นครับผม ถ้าใครอึดอัดถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่คล่องก็ลองกินมะเขือยาวนะครับผมเพราะว่ามันมีไฟเบอร์อยู่เยอะมากๆ แล้วก็ไฟเบอร์นี่แหละครับผมที่ทำให้ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ ข้อ 2 นะครับผม มะเขือยาวหรือมะเขือม่วงเนี่ยมันมีไขมันน้อยครับผมแล้วก็ตัวมะเขือยาวเนี่ย มันมีสรรพคุณดักคอเลสเตอรอลนะครับผมมันดักไขมันให้ออกไปจากร่างกายได้ด้วย ก็ดีสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ข้อ 3 มะเขือยาวเนี่ยกินได้ทั้งดิบแล้วก็สุกนะครับผมเผื่อใครแบบขี้เกียจทำอาหารก็เราสามารถล้างให้มันดีๆนะล้างให้มันดีๆแล้วก็สามารถกินดิบได้เลยครับผมแล้วก็ถ้ากินดิบเนี่ยมันได้สรรพคุณได้ประโยชน์มากกว่ากินแบบสุกนะครับ ข้อ 4นะครับ มะเขือยาวเนี่ยมันมีวิตามินอยู่เยอะมากมันมีทั้ง B1 B2 B3 B5 B6 ซึ่งวิตามินเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราอ่ะดีเพิ่มมากขึ้นครับผม ข้อ 5 นะครับ มะเขือยาวมันลดริ้วรอยได้ครับผมมันทำให้หน้าแก่หน้าเขาเรียกว่าอะไรมันทำให้หน้าแก่ ช้าลงได้เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะกินเพื่อไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าจะให้ลดริ้วรอยได้เนี่ยไม่ใช่เราเอามะเขือยาวเอามามาร์กหน้านะเราก็กินเข้าร่างกายแหละครับผม มาข้อที่ 6 นะครับผม มะเขือยาวเนี่ยมันมีโพแทสเซียมซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยมันช่วยทำให้เราแบบทำให้สมองเราปลอดโปร่งทำให้เราแบบ มีสมาธิมากขึ้นทำให้เราลดอาการเครียด ข้อที่ 7 นะครับผมก็มันสามารถลดการเกิดเป็นโรคมะเร็งได้เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผมอย่างที่บอกเข้าไปในข้อ 5 สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันช่วยทำให้ลดริ้วรอยได้แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งได้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระมันมีประโยชน์มากกว่านี้เยอะแยะนะครับผมแต่ว่าแค่นี้มันก็ดีแล้วใช่ไหมครับ ก็สั้นๆนะครับผมก็นี่แหละครับผม7ข้อสรรพคุณ ประโยชน์ของมะเขือยาวหรือมะเขือม่วงนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเราอยากทำแยกออกมานะครับผมเผื่อแบบฟังแล้วเราอยากกินมะเขือยาวมะเขือหรือมะเขือม่วงมากกว่าเดิมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ